อื้อหือ เดี๋ยวไปตั้งใจเล่นกันวะ
เม้มทำเหี้ยอะไร
ทำไมมึงตั้งใจเล่นกันวะ
<laughs>
รัดแตงโม เดี๋ยวมันต้องตั้งใจขนาดนี้เลยเหรอ
แต่ฆ่ามึง
ตั้งใจอยู่นะ
กูแค้น
มันต้องตรงกลางเหรอ
ใช่
เออมันต้องตรงกลางวะไม่ใช่ว่ารัดตรงไหนก็ได้
เหี้ยกูไม่รู้
กูเส้นเดียว
กูไม่รู้เหี้ย
โอ้อะไรวะ
ทำไมเหี้ยแฟงที่สองได้วะ อ๋อแต้ม
แต้มเดียวเว้ย
กูคิดว่า มันต้องอยู่ให้ตรงสีกัน
ทำไมของหัวหน้ากูไม่อัปเดตอะไรเลยวะแฟง
ฮะ หัวหน้าอะไร
ของไอ้ไปเกาหลี ทานกูไม่อัปเดตอะไรเลยนะ
อ๋อ ไม่รู้ แต่หัวหน้าสาขากูอัปเดต ไอ้เหี้ยนี่กูตาย
เนี่ยมันเกิดไกลจัง
ช่างมันดีเราก็มีแผนสอบของเราอยู่แล้วเราจะสนอัปเดตไปทำไม ตายห่า
มึงตายจริงเว้ยดู
กล่าวแล้วแหละมึงอะ
อุ้ย
<laughs> ก้าวจริง
มึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะ ไอ้เหี้ย ไหนดูดิได้อะไร
อื
อ่ะกิก้า
ม
ฮะ
มึงจะปิดที่อะไรอีกอะ
ผิดทำไมอ่ะ
เออทำไมถึงปิดอ่ะ
มึงเหยียบเว้ย
อ้าวแต่มันเป็นอาวุธไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมช่องมึงอะไรไอ้เหี้ย
อ๋อมันเป็นอาวุธด้วยแล้วก็ เนี่ย finish
รอรัดอยู่ถ้าไม่เกิดคนละที่กับไอ้แฟงวะ
โอ้โหแล้วแม่งเกิดมันรวยกุญแจ
ถ้ามันเกิดคนละที่กับไอ้แฟงได้ไงวะ
ดีแล้วป่ะ
เปิดประตูเลย
เดี๋ยวก็ปิดเดี๋ยวก็เปิด
กูต้องโดนสักวันอะ
โอ้อะไรวะ
<laughs>
มึงกลัวอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
มึงคิดถูกแล้วเว้ย
มึงชอบเซตพันเปล่าวะแฟง
ไม่ชอบเลยวะ
<laughs> มึงก็ปลดเสื้อพันกูดิ
อย่าเลี้ยวโอ้โหไอ้กระต่ายโง่ไอ้เหี้ย
มันวน กระต่ายโคตรโง่
ได้
มันโง่จังวะ
ปล่อยมันติดบั๊กไว้แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้อ
มันเป็นกระต่ายกูไปเลยไอ้เหี้ย
กูอยู่ไหนเนี่ย
แต่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะแฟงมึงก็จะเลื่อนอยู่
มึงอย่ามายุ่งกับกู
มึงอะไรอย่ามายุ่งกับกูมึงเห็นจากการไม่นานมันผ่าซีกโลกไปแล้วเนี่ย
นี่เห็นไอ้ นี่เห็นไอ้แฟงไหมเฮ้ยดิวได้โปรด
โลกเหมือนสุด
กู
เฮ้ยกูโดนไอ้แฟงเกียน
เออโดนกูเกลียนแล้วโดนกูเกลียนแล้ว
แฟง กูโดนไอ้แฟงเกียนนี่
โอ้ยหวานหวานโอ้ยหวานเว้ย
เฮ้ยไอ้ดิวอะ
กูมัวแต่ดูไอ้กันเรียกกูโดนไอ้แฟงเกียน
กูขอให้มึง กูขอให้มึงติดตรงกูขอให้มึงติดตรงกู
เออไม่มีอะไรหวานกว่านี้แล้ว
กูโดนเกียน
เออ มึงดูไอ้แฟงดิ แล้วมึงต้องลุมกูก่อนวะมึงไม่เอาไอ้ แฟง ทำไมไม่เอาไอ้แฟงมึงดูดิเฮีย
บอกแล้วเนี่ยกูก็ไปปะทะกันแล้วกูก็เลี้ยวหามึงเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
กูโดนเกียนโอ้มันเกียนกู
มึงดูดิมึงอะไม่เอาที่ตัวเองมึงดูแม่งจะมายึดที่กูเจอกูสวนเนี่ย
ต้องกันทีตัวเองก่อน กูมีอะไรบ้างวะเนี่ย
เดี๋ยว อย่าแม่งเข้าหลังกูเฮีย
เถาะ เถาะออกมาเพิ่ง
กูไม่ชอบเซ็ตฟันเอ้ยเซ็ตพันมึงอะ <laughs> โอ้ยเอาเลือดกูไปอีก เซ็ตพันมึงมีเยอะแยะดู
แต่กูไม่ใช่
<laughs> ไอ้เฮียนี่
โดน เอ้ยไอ้กระต่ายกูทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เอาออกไปก็เท่านั้นแหละ
แต่มันโง่เว้ยกูไม่ใส่หรอก
ต่ายแม่งวิ่งวนอยู่อย่างนั้นอะ กูเรียกผิดที่อ่ะ
อืม
โอ้ยแม่งติด
กูไม่ยอมให้เกมจบหรอกเว้ยดิว <laughs> กูไม่ยอมให้เกมมันจบแค่นี้หรอก
เคาน์เตอร์กันทั้งเฮียเลย
เออกูไม่ยอมให้เกมมันจบ
เฮียกันก็น่าจะมีเนี่ย
วัดกันที่มินิเกม
กูมีเด้อ เดี๋ยววะ
ไม่รู้แต่ไอเฮียแฟงมี
มีอะ ใช้ใส่กูกูก็ใช้ใส่มึงอะ เฮ้ยมึงใส่ทำไมอะ
เฮ้ยเฮียนี่แม่งกลัว
ไม่ชอบเซตพันวะ
เดี๋ยวก็หลุดแล้วเนี่ย
กลัวอะไรวะ
ตั้งกลัวเว้ย
ดูทรง เป็นไปก็หลุดเนี่ยเฮีย
ตั้งกลัวเปล่าวะเฮียมึงดูดิชีวิต มันไม่ก็วนอยู่ที่เดิมเฮีย
โอ้โห วน
โอ้ย
จิบหายละ กูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
มันดู บอกคอมโบเฮียประเด็นที่สองไอ้เหี้ยดิวคอมโบหลุดนี่หว่า
คอมโบกูหลุด
กูไม่พลาดเลย
คอมโบมันจะไอ้นี้ บวกโบนัส
<laughs> ถ้ากูได้เดินก่อน อืม ไม่รู้ว่ากูได้เดินนะแต่กูขอใช้หน่อยละกันว่ะ
เฮ้ย
No fucking เซตพัน
อะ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 
กล่องนี้จริงเหรอ
อะ
ใช่กล่องนี้เหรอ
ไม่รู้กูจำไม่ได้
<laughs> กล่องนี้เหรอกูก็จำไม่ได้
เชื่อกูดิว่ากองนี้แหละ
มึงจะทำไงอะแฟง
เดี๋ยวกูพูดเหี้ยอะไรอยู่ข้างหลังกูไม่รู้กูรู้สึกเสียวสันหลัง
ทำอะไรดีวะ
วาร์ปมา
ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ไม่กับปืนจริงอะสักอย่างมีไว้ทำเหี้ยอะไรอะ
เลือดแม่งก็เต็ม 30
เอ๊ะถ้วยเดียวเองนะ กูเก็บไว้ยิงคนที่กูอยากยิงดีกว่า
ได้เลยแฟง เซตผ่านนะ
โอ้โห
ลงอะ
ขอของแล้วกันนะ โชคเหรอวะ
กูยังไม่เจอมินิเกมเครื่องบินเลย
เป่าหู เครื่องบินไหนอะ
เออมันมีสองอันนะ
เรื่องอะไรเครื่องบิน แค่นั้นแหละอันไหนอะ
อันยิงกันก็อันนั้นไม่ก็อีกอันหนึง
Why?
จำได้เนี่ย
ด่านนี้แม่ง ไม่อยากเล่นเลยว่ะ กูเก่งเกินนะดิ
อยู่ที่ดวงเลย
อุ้ย รีเฟกรีเฟก
โอ้ยอุ้ย ที่เกือบ
มันกระโดดได้เหรอ
โดดได้เลย
โอ้ยโดดได้อะ
ได้เหรอเออเออว่ะไอ้เหี้ย
ได้ได้ได้โดดได้โดดได้
เฮ้ย อยู่ตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยเป๋
กูยืนนิ่ง ยืนนิ่ง เฮ้ยเอ้ากู panic
อ้าวเดี๋ยวจริง
กู panic
เอ้ยเกือบเกือบเกือบ
กูยืนนิ่งมาตั้งนานนี่เย้ย
เยอะกู panic กูเป็นโรค panic
ใช่เหรอวะอามของนั้นเหรอ
ไม่รู้
กูรู้สึกว่าใช่เหรอวะใช่แหละ
ทำไมกุญแจกูมันดูขึ้นช้าจังวะ
เนี่ย40พอดีเลยนะ
โอ้กุญแจเบิ่มเบิ่ม
ไม่ชอบเซตพันเฮ้ยแต่กูมองไม่เห็น
เฮ้ย
ซ้าย
โดน
ขึ้นหน้าอีก อื้อนั่นแหละ
เดี๋ยว เออ
โอ้ยกูจะตายไปเนี่ย
ตายเหี้ยเล่นแค่นี้
ศูนย์
เออ
ไม่ตายหรอก
กูไม่ตายแต่มึงก็ไม่แน่
มันกล่องนี้ป่าวะกูจำไม่ได้วะ
ใช่เรื่องนี้แหละ
เอา
เปิดไปก็ไม่เสีย
อันวันที
เย้
กุญแจหรอก
วงกลมไงกันวงกลมอ่ะ
ได้ก็เชียร์ดิว กูรู้ละ
อาจย้อนหลังดู
กูตาย
เออ <laughs> ไม่เชื่อว่ากูทำจริง
ถึงขั้นต้องอัดย้อนหลัง
เฮ้ย
สโลว์ด้วย
ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
โคตรขี้โกงเลย
เออขี้โกงอะโอ้ย
ไม่กูเล่น
โอ้ย
แม่งเดี๋ยวนี้กูเดาถูกหลายวันแล้วใช่ปะ
อะไรอะ
ทำไมแพงไปยืนชิดรอวะแต่มันก็จะมีคนไปอยู่ด้วยอย่างนั้นเนี่ย
เออ มันจะมีใครสักคนมาอยู่ด้วย <coughs>
ไม่ใช่กู
กูหวังไอ้กระต่ายนี่ไม่ได้จริงอะ กระต่ายแม่งสมองแม่งเน่าไปแล้ว
ไม่ มึง
กูคิดว่ากูกดไปละ
แล้วกูอยู่ตรงกลางเพื่อ
โอ้ยเชี่ยยิงกูเหรอยิงกูเหรอ
รถกูโคตรแรงเลย
กูอยู่ไหนเนี่ย
เออกูอยู่ไหนวะ
เอ้า
เดี๋ยวกูไงอาร์ม
แป้งแป้ง
ยิงพวกมันอาร์ม
เฮ้ยมันมีไอ้พวกข้างบนไอ้พวกชนชั้นสูง
ไม่กูคิดว่ากูข้างล่างไอ้เหี้ย
ไม่มึงเลิกยิงที่พื้นตัวเองอาร์มอ้าวกู
แป้งแป้ง
ไอ้พวกชนชั้นสูงเหรอ
แบง
กูไม่
มึงชนชั้น
แบงแบง
ได้ยิงอะ
สูงเหรอฮะ
แบงเราโดนลุมแบง
กูไม่ได้ยิงอะ
แบงเราโดนลุมแบง
กูอยู่ด้วย
มันขยับได้ไหมเนี่ย
ก็อย่าได้เอดีไง
ได้เอดีนิดนิดหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
แฟง
ยิงแม่ง
แฟง
เอ้ย
กูมองผิดกูไปมองไอ้แฟงเมื่อกี้
กูเนียน
เออนะสาเหตุที่กูเอาสีแดงมา แล้วสีเทาแม่งซ้ำกับไอ้แฟนกับไอ้อาร์มอีกเฮีย เหี้ยไม่เตะ
โอ้ย
บอกแล้วว่าอย่า มันใกล้กว่าอันหนึ่งไง มันเลยไปอันนั้น คนละทีก็ตายแล้วกัน
ได้เลยคนเดียว
พ่อมึง30ตียังไงตายอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs>
มึงจะทำอะไรกูได้วะ
คนละเทีย
ไอ้เหี้ยมันก็ไปตีจนเลือด20ดิวะ
<laughs>
พ่อมึงอะ
อ๋อเหรอ
มึงจะทำอะไรกูได้วะ
พวกมึงไม่คุยกันให้ดีก่อนวะไอ้เหี้ย
กูไม่คิดว่ามันจะโง่ไอ้เหี้ย
กูคิดว่ากูโดนแล้ว
ไม่มึงไม่มี
เอ้ ยไอ้กันมึงใช้เพลงเหี้ย
เฮ้ยมินิเกมอะ
เออมินิเกม
เอ้ยมีในเกมว่ะ
โอ้ยโอ้โหพับจีสอง
เฮ้ยอยากเล่น
เห็นมัน
อัน
อยากเล่น
กูไหม
กันไฟกันไฟอยากเล่นกันไฟ ศูนย์
โอ้ได้ศูนย์
ความ
เมื่อไหร่มันจะเลิกโง่เนี่ย
เออ
มันไม่ได้ชิมเลือดเลย
เย่กันไฟ
เฮ้ยกันไฟเว้ย
มันจะมีคนหนึ่งชอบเกิดข้างกูนะ
แบบนี้ใช่ Official ป่าวะ
ไม่มัดมัดกันไฟมา
ปืนที่อะไรยิงสองนัดตายวะ
โดนส่วนตาย
เออ
เฮ้ย
เปิดอะไรแม่งปัญญาอ่อนแม่ง โอ้
นี่ไงมันจะเอาเนาะ
ย
โอ้ย
ปืนมันแรงจัง
ปืนทอง
ไม่คิวเลยเฮีย
แล้วทำไมกูเห็นศพกระเด็นลอยมาตกตรงกูเนี่ย
เออ อุ้ยโอ้โหเลเซอร์เหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้ย
ไปปืนคุยอะไรปัญญาอ่อนใช่ไหม
ปืนไม่ใช้ยากจังวะ
สัญญา
สุนแม่งหมดได้ที่ไหนอะ
โดนแน่โดนเอ้ากระสุนหมด โอ้ย
โอ้โห
เอ้า
สัตว์เอ้ย
เฮียตายต่อหน้ากูเลย
คม
<laughs> ที่มึงเดินมาล้มต่อหน้ากูทำไมเอ้ยอันนี้คืออะไร ปืนอะไร
ปืนพกแม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยเออ
ทำไม เสียงแม่ง เหมือนบีบีกันเลยวะ
กระเด็น
เย้ยมึงเล่นสไนบ่อยยังวะ
เสียงแม่งโง่ใช่ไหม
ไม่ใช่สไนป์ลูกซอง
ไอ้กูกระสุนหมดเฉยๆได้เหี้ย
วู้ วู้แรง
สไนเหรอ
โอ้ยเหี้ยแม่งเลิกแค่สไน
โอ้ย
เออใครยิงกู เฮ้ยกูได้สไน DMR เมื่อกี้
กระเด็นเลยอะ
ได้ DMR
จุกจุกเอากระสุนหมด เฮดช็อตเอ้ยโดนสเต็ปสไนเข้าไป
ใจเย็น
กูมาเก็บ
โอ้ย
ดิแฟง
งาน
ใครยิงหลังกูใครยิงหลัง
เกิดมาเก็บงาน
เกิดหาพ่อเกิดที่เดิมอะ
กู เฮ้ยมันขึ้นมาได้ไงอ่ะขึ้นมาจากไหนอ่ะ
เฮ้ยนี่คืออะไร
เฮ้ย
อ๋อมีมีดด้วย
สวัสดีสวัสดี
เอ้ย
เอ๊ะมีแบบมีคุณไนด้วย
ตาย
ไอ้ยังต่อยไหมกูเหี้ยกระจอกไป
โอ้ย กูมีแตหมัดกูมีแตหมัดปืนอยู่ไหนปืนไม่เกิด
เออเฮ้ยแฟงมาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยเหี้ยกูโดนยิง
มาดิเหี้ยมาดิมาดิ มาดิ
ไอ้ดิวรัดกู โอ้ย
เว้ย
เฮ้ยกระสุนหมด
ปืนเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
หนี
กูโดนฆ่าได้น้อยจังวะ สไนสไน
โอ้ยจอกจังวะ
เฮ้ย
โอ้ยโห โคตรแรงเลย
ที่แรงจังอะ
ทำไมกูโดนไอ้แฟงนัดเดียว
เชี่ยแรงเกิน แหม ปืนไม่อย่างแรงอะเมื่อกี้ เจอเสียงปืนกระจอกไอ้เหี้ยปืนพก
M249 ไอ้ควายเอ้ย
เอ้ย249อ่ะ
เออ
กัญญา
อันเนี้ยปืนพก
เฮ้ยทำไมมึงโดนไม่ตายอ่ะเอ้าแล้วใครรัดกู
เหี้ย
กูเอง
นี่ปืนอะไรประมาณ
เฮ้ยเอากระสุนมาด้วย
กระสุนหมดดิวเอ้ยตรงนี้ไม่มีปืนโอ้
ไปไหน
อ๋อกระสุนหมด
โอ้ยเอา เว้ย
เหี้ยแล้วมึงจะยิงกูทำไมวะ
โหเก็บสามเก็บสาม เฮ้ย FVD FVD นี่ไง นี่โอ๊ยไม่ตายด้วย โหแล้วแฟงมาเก็บงาน
เย้
โอ้
เก็บมาเมื่อกี้เองจริงเฮียกันยังไม่ทันตายเลย
เฮ้ยปืนอะไร
กระสุนหมด
กดรับปัญญาอ่อน
ไทก้าเหรอ
เออไซก้ามั้ง
ไม่นี่ปืนอะไรวะ โอ้โหเชี่ยปืนอย่างแรง
เอาปืนกูยิงสตัน
เฮ้ยมีสตันด้วย
ปืนกูยิงไม่ตาย
โอ้ยแฟงยา เออ
เฮ้ย มาต่อยกันดีกว่าโอ้โห
ตายไปซะ
เฮีย M4 เอ้าแล้ว
โอ้โห
M4 กูหาย
เฮ้ยกูเจอของดีว่ะ
ตายไปซะ
เอา
เหี้ยมึงเร็วสไนตอดกูดิ ของดีเหี้ยอะไรเสียงคนโง่เลย
ของดีอะไรของดีอะไร
มันไม่แม่นเลยอะมันแรงนะแต่มันไม่แม่นเลยเว้ย
โอ้ย
ตอนในดีมอาร์
โอ้โห
โอ
ปืน
นี่
้ย
อะไรวะ
กูได้ลูกโม่จะทำกูได้ลูกโม่
ไอ้นี่อะไร ยาเหรอ อ๋อมียาด้วย
นี่
โอ้โห
ลุมยืนแฟงสามคนอะพอ
มั่วไปหมดเลย
ได้ลูกโม่ไอ้เหี้ย
อะไรดีมา
อุ้ยไอ้เหี้ยอะไรมันยิงไกลจัง
เอฟดีเอฟดีเอฟดี ฉึกฉึก
ปืน
แย่ละ
แต่เอ๊ะทำไม
ก็ไม่มี ปืนก็หมดแล้ว
damage มันในนี้
กูไม่มีปืนอย่าทำคนไม่มีปืน อย่าทำ
เอ้ยกระสุนหมด ไอ้เชี่ยปืนไม่มีเลยตรงนี้เฮ้ยปืนสตันเหรอ
กระสุนหมด
ก็ทำไมมันนานแต่ว่ามันมีเวลาจำกัดป่ะเนี่ย
ต้องคิว
30 ตัว
ถึงกี่ตัวก่อนนะเออ
อ๋อ30ตัว
AKP 223
รู้สึกว่ามึงจะชนะนะ
เออ เล่นฉ่ำๆมาไปงั้นนะ
ไม่มันมาก